เอส กันตพงศ์ความจำหายบางส่วนหลัง admit 10 วันเหตุหัวใจเต้นเร็วจนเครื่องกระตุ้นหัวใจร้องอีกครั้งพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์เปิดใจหลังเตรียมโกนหัวบวชวันที่ 28 ธันวาคม 67 ระบุการบวชครั้งนี้ไม่ใช่ความเชื่อแต่เป็นความชอบของเจ้าตัวที่อยากบวชมาตั้งนานแล้วบวกกับเรื่องสุขภาพที่ก่อนหน้านี้เข้าโรงพยาบาลจากภาวะหยุดหายใจจนคิดอยากจะเข้าสู่ทางธรรมเพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณผู้มีพระคุณตั้งใจบวชเป็นเวลา 15 วันที่วัดมงคลเขตพระโขนงพร้อมออกปากว่าจำนวนวันที่ให้ไปยังคงไม่แน่นอนเพราะส่วนตัวยังไม่ได้มีกำหนดสึกขนาดนั้นแต่ถ้าใครถามก็จะบอกไว้ว่าประมาณ 15 วันไว้ก่อนพระเอกคนดังยังเผยว่าก่อนหน้านี้เพิ่งออกจากโรงพยาบาลหลังจากเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 67 ที่ผ่านมาเครื่องกระตุ้นหัวใจที่ติดอยู่ที่บริเวณลำตัวมีเสียงดังขึ้นอีกครั้งนั่นหมายความว่าอัตราการเต้นของหัวใจพุ่งสูงถึง 200 ครั้งนาทีครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 3 ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก่อนที่ในห้อง ICU อัตราการเต้นของหัวใจจะอยู่ที่ 170 นาทีซึ่งมีความเสี่ยงในการหยุดหายใจอีกครั้งคุณหมอจึงต้องใช้วิธีการรักษาโดยการให้สวมเสื้อเกราะไฟฟ้าเพื่อกระตุ้นการทำงานของหัวใจครั้งนี้ใช้เวลารักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นเวลา 10 วันก่อนจะกลับมาพักฟื้นต่อที่บ้านเจ้าตัวเผยว่าช่วงแรกมีอาการความจำหายไปบางส่วนพูดไม่ชัดมีอาการเบลอซึ่งถือเป็นเอฟเฟกต์จากการรักษาและการอัตราการเต้นของหัวใจสูง การรักษาในครั้งนี้คุณหมอยังตรวจพบว่าความผิดปกติจากการเต้นของหัวใจของเจ้าตัวเกิดจากกรรมพันธุ์ถือเป็นเรื่องที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้โชคดีที่คนในครอบครัวไม่มีใครเกิดอาการแบบเดียวกันส่วนการทำงานของเครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้ายังถือเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นบ่อยเพราะเมื่อเกิดขึ้นบ่อยทำให้การใช้งานย่อมเสื่อมโทรมไปตามสภาพหลังจากนี้หากมีการทำงานของเครื่องอีกจำเป็นต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่